หมูพวงทอดพวงละ20ชะอม
7 โมง
นี่ค่ะนี่50 บาทดูข้าวล้นเลยแบบนี้เลยออกจากเตาร้อนๆเลย
โอ้โหแบบถูก ครับนี่ริมทางแบบนี้เลยนะฮะโอ้โหเป็นไง ร้อนไหม
เรามันคนคลั่งปลาร้าอยู่แล้ว
อืม
วันนี้อยู่ที่พัทยาเหนือนะนี่มาเจอนี่เลย
นี่ฮะร้านแบบร้านไข่เจียวแต่มีหมูด้วยเนาะมีเป็นหมูทอดนะครับ
หมูพวงเราสามารถตักได้เลยนะ
โอ้น่ากินมากเลยนะฮะ
ใช่
นี่นะฮะเราอยู่ตรงข้างหลังนะฮะเซ็นทรัลมารีน่านะครับผม
ใช่ค่ะ
นี่
นี่อันนี้หมูพวงนะคะ พวงละ20 บาทเราสามารถแบบว่าตักได้ตัก นี่
เอาอีกดิ
แบบนี้เอากี่พวง
ครับ
เอาเยอะๆหน่อย
เยอะๆ
จ้าจ้า
3 พวงไหม
เออ
มันไม่หล่นอ่ะ นี่
ไม่รู้ใครคนดัง คนดัง
คนดังมาสั่น
คนดังเงินให้มา
พ่อค้าบอกคนดังนี่ก็จะได้แบบประมาณนี้นะคะ นี่
โหน่ากินนะ
3 พวง
เดี๋ยว อืม
60 บาท
นี่
ได้ค่ะ นี่
นี่ฮะจะเจอลุงคนนี้นะครับผมนี่
อุ้ยนี่เขามีแหนม หมูใช่ไหมคะ
เอาด้วยเอาด้วยเอาสองอัน
จ้าเป็นแหนมหมูลูก
เอาสอ
เอาสองอัน
งอันนะ
เอาสองอัน
ทอดสดกับข้าวสวยได้กับข้าวเหนียวได้นะลูกนะ
อ๋อ
โอ้โหใหญ่มากเลย
แล้วก็ทำเป็นไข่เจียวได้ไข่เจียวแหนมตัวนี้
กี่บาทคะอันนี้
มันเก็บเป็นลูก20 บาทลูก
โอ้โหใหญ่มากเลยนะ
ลูกละ 20 ใหญ่เนาะ
กำปั้นหนึ่งอ่ะ ใหญ่มากนะครับ
station เครื่องปรุงเขาอันนี้วัตถุดิบเขาดูอุ้ยมีผักขานำมีชะอมด้วย อันนี้คือกำลังทอดหมูนะคะ ยังไหมค่ะ
อันนี้เป็นเน็ต
เมื่อกี้นี้
ไม่ได้กัน
ใส่อันนี้ก็ได้ใส่อันนี้ก็ได้
ยางจ้ะ
บอก เป็นยาผงเนาะ
ร้อนเลยลูกเลย
โอ้ จานหนึ่งจะได้กี่ฟองคะพ่อค้า
ลุงทำเป็นชุด2 ฟองนะลูก
ชุดหนึ่งได้2 ฟอง
จ้า
อ๋อ
แล้วลูกค้าจะสั่งเพิ่มว่าเอากี่ฟองลุงก็ทำให้ได้นะลูก
นี่วิธีทำไข่เจียวแหนม ต้องใส่ทุกอย่าง
ขอแบบพริกด้วยครับ
ครับครับครับ
ขอพริกด้วย ชะอมโอ้โห เครื่องเยอะนะเนี่ย
เปิดกี่โมง
เปิดตั้งแต่6:30แล้วเนาะ
เปิดตั้งแต่ 6
โมงเช้าใช่ไหม
6 โมงเช้า
โมงเช้า
7 โมง
โอ้โห โอ้โห เท่มากนะครับ
ของคุณหนูใส่ผักทุกอย่างไหมล่ะลูก
จ้ะ นี่อันนี้หมูได้แล้วนะทุกคน
น่ากินมากนะ
เนาะหอมมาก
ต้องดู
อุ้ยข้าวเยอะมาก
แป๊บหนึ่งนะลูกนะ
จ้า
ไข่เจียวแหนมล้นๆ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มเขานะ
หนักลูก
อันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรคะเปรี้ยวๆบอก
มีออกเปรี้ยวนิดๆนะลูกนะ
เอาเปรี้ยวๆออกเปรี้ยวๆนี่ได้แล้วนะคะจุกมากดูเยอะมากดูดิ
เอาพริกไหม
เอาพริกค่ะเอาซอสพริก
ซอสพริก ลาด
ดีครับ
ขอบคุณค่ะ นี่หน้าตาดี
เออ
นี่ได้แล้วค่ะทุกคน
เอ้ย
อุ้ยออกจากเตาร้อนๆเลย
ระวังร้อนนะครับนี่ริมทางแบบนี้เลยนะฮะโอ้โหเป็นไง
<laughs>
ร้อนไหม
ชอบไหม
นี่นี่นี่อันนี้
ชอบไหมไม่ได้
หมูอีกเหรอ
มีหมูด้วย ไง
อุ้ยหมูนัวมาก คนนี้มีปลาร้าสับแจ่วบองเนาะแม่ค้าเนาะ
จ้ามันหมด จ้า
วางเลย
อันนี้
ส่วนมาก
ลูกวาง
คือ
เออ
ตรงนั้นแหละ
แถมนะไม่ได้ขาย
จ้า
พอแล้วค่ะไม่เกี่ยวขอบคุณค่ะ
จ้า
นี่หน้าตา น้องก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนอันนี้ถ้วยนี้คือเท่าไหร่นะคะของหนูไข่เจียวแหนม
ไข่เจียวแหนมใหญ่เนาะแหนมนะเนาะ50 บาทจ้า
ลูกละ 50 บาทนะลูกนะ
50 บาทถ้วยนี้50 บาทดูข้าวแบบล้นๆเลยแบบนี้เลย
โอ้โหแบบถูก
แล้วแต่คน
ไป
อยู่ร้อนๆกันอยู่อย่างนี้แหละ
ไข่เจียวแหนม
ไข่เจียวแหนมค่ะ
คือแบบว่า
นี่
วิวแบบนี้นะฮะนี่
วิวริมถนน
นี่
วิวธรรมชาติ
ร้อนๆกันอยู่อย่างนี้แหละ
ใช่
<laughs> แม่ค้าบอกวิวธรรมชาติเอาไปค่ะ
ธรรมชาติ
อุ้ยเขามีแจ่วบองด้วยเด้นี่
อืม
มีพริกด้วยนะ
อืม
พริกก็เผ็ดไหมป๊า
อืม
ไม่เผ็ดเนาะมันเป็นพริกอ่อนเนาะ
อืม
นี่ก็จะเป็นแจ่ว
นี่เจียวปลาร้า
วินมอเตอร์ไซค์ลงมา
อืม
ไปค่ะ
อืมอร่อย
นัวบอกแล้ว
อืมอร่อยอ่ะ
แบ่งคือเขาวินมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยว
แบ่งเครื่องนึงวินมอเตอร์ไซค์
กินกับข้าวดีกว่า
ใช่
ผมวินมอเตอร์ไซค์แบ่งเครื่องนึงกับพ่อพริก
อืม
แต่พ่อไว้อยู่ในพริกสด
แซ่บ
อืม
แซ่บเวอร์นี่ตอนนี้แม่ค้าพ่อค้าเขาแบบทอดไม่หยุดเลยอะทุกคนขายดีมาก
อร่อย
หมูจะหมดแล้ว
ก็โทรมาสั่ง
เนี่ย เขาโทรมาสั่งออเดอร์ไว้ได้เลยนะ เบอร์โทรตรงไหนคะ
ไปมาครับ
อยู่ข้างบนในป้ายพ่อนะ
เบอร์โทรนี่เลย
แต่มาช้าไม่ได้กินนะ
ใช่มาช้าก็คืออด ซื้อข้าวนะคะแบบว่า สั่งได้นะคะ
ได้หน่อย
<laughs> ว่าจะเอามากเอาน้อยเนาะแม่ค้าเนาะ
จ้าจ้า
นี่
ปิด
ต้องดู
อุ้ยข้าวเยอะมาก
แป๊บหนึ่งนะลูกนะ
จ้า
ใครอยากมานะคะตามมาได้นะที่หลังห้าง central marina pattaya เหนือนะทุกคนนี่เบอร์โทรตามนี้เลยนะคะข้าวไข่เจียวป้าพิมพ์ศรีสะเกษเนี่ยเบอร์โทรตามนี้เลย เป็นแต่แซ่บแท้
<chuckles>
แต่มากมาก
อร่อยเนาะ นี่ ที่เด็ดคือแจ่วล่ะแจ่วปลาร้าสับ
อืม
แบบนี้เลย เนี่ย
อือหือ
เรามันคนคลั่งปลาร้าอยู่แล้ว
อือ
คนลงไปคักๆโลด อืมนัว อร่อย อือหือ
อืม
อืม อ่ะ